เดี๋ยวนะ อย่า
อย่าเพิ่ง รอให้กดก่อน หนึ่ง อ่ะ
เขินว่ะ
อยากนั่งไก่กันคักเว้ย
คนบ่มีหมู่
โอ้ เริ่มแล้ว เริ่มแล้ว
ข่อยบ่มีหมู่ เดี๋ยว เดี๋ยว หนึ่ง สอง สาม อ่ะ สวัสดีนะ
สวัสดีค่ะ พ่อแม่พี่น้อง
พ่อแม่พี่น้อง วันนี้จะมาทำคลิปกินส้มตำตับ เขิน เขินกล้องพ่อแม่พี่น้อง
อันนี้เพื่อเชิญคนมาดูยังไงเนี่ย
ไม่กินหมดแล้วตอนนี้
คนถ่ายคู่เหรอ วันนี้เป็นคลิปส้มตำนะคะ ปลาเผานะคะ
พูดดังๆ เขาอย่าบ่ได้ยิน มันรู้ไหม
คลิปส้มตำปลาเผานะคะ
มาเด้อพ่อแม่พี่น้องกินนำกันเด้อ แซ่บๆ นัวๆ ค่ะมื้อนี้ มีใจก็ตามมาเด้อค่ะ
มีใจก็ตามมานะคะ วันนี้ส้มตำปลาเผาค่ะ
อร่อยค่ะ วันนี้ไม่ตลกนะคะ จะกินค่ะ
คือเก่าแหละพ่อแม่พี่น้อง มีทางอีสาน มีทางเหนือ
ลำลำเจ้า ข่อยโทรไป
เอา เหนือเนาะ เจ้าลืมตัวไปเหรอว่าเจ้าเป็นอีสานอะ เจ้ามาว่าภาษาค่อยได้ไง
ใช่
โอ้ย กดไปมั่วซั่ว เอาใหม่ เอาใหม่
จวดเด้อพี่น้องเด้อ
มาจวดอยู่ กดไปมั่วซั่วอยู่ อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่ง เอาใหม่ เอาใหม่
แซ่บ มาเด้อ กินนำกันเด้อ
ทั้งแซ่บทั้งนัว ทั้งแซ่บทั้งนัว
แซ่บทั้งนัว ข่อยบ่ถนัดเด้อพี่น้อง ขอโทษขออภัยเด้อ ใส่มืออยู่ปะ
มาเลย
มือเด้อ จังซี่ค่อยถนัดเลยอะ
คนถ่ายอะหัวเราะสิ
อือหือ หัวมันสิเนาะ จะใส่มือคือข่อยนี่ถนัดดี
ลำๆ เด้อพี่น้อง
เอา แซ่บ
อีกคนหนึ่งก็ลำ อีกคนหนึ่งก็แซ่บ
แซ่บแซ่บ
เอาบัดเนี่ย โอ้ย ปลาดุกตัวใหญ่ๆ เลยพี่น้องเอ้ย มาเด้อมาจวดน้องกันเด้อ
เจ้าของไม่อยู่บนยาว
มากินด้วยกันเด้อเจ้า
แซ่บแซ่บ
แต่ก่อนมันอยู่ข้างนั้นเหรอ
ขออนุญาตนะคะ
อยู่ในยาว
ขอนาดกินไว้แล้วค่ะการบ่ทันเพิ่น
อยู่ในยาวใกล้บ้าน
ขออนุญาต
ขออนุญาตกินไว้
ขออนุญาตใส่มือนะคะ
ขออนุญาตกว่าเดิม วันคดีกว่า
ปิลิน ถนัดมือนะคะ
โอ๊ย
จะเอิ้นปิลินก็ได้จะเอิ้นยายลินก็ได้นะคะ
แล้วเป็นเราที่ไหน โอ้ ตาขวดแล้วก็บ้านอยู่วัดท่าน
เธอจะให้ดึงให้ไหมน่ะ
นี่ใจ
ตาขวดท่านน่ะ
บอกเอาเอง ยกเอง
มาเด้อพี่น้อง
แซ่บๆน้ำกันเด้อค่ะมื้อนี้ ปลากระโตใหญ่ใหญ่ แขนข่อยสั่นข่อยเอื้อมบ่ถึงไปขออันนี้เด้อ
คนหนึ่งก็แซ่บอีกคนหนึ่งก็ลำเด้อ
โอ้ยหมกเสียไป
หมกแล้ว ตามตัวเด้อ
ความเผ็ด ความเผ็ดมากแขกไม่ได้รับเส้นกันมากกูดกูด
ไอ้ตัวหนอนตัวเนี้ย ตัวเดียว เอาเต็มที่เลยเมียสิต้องเกรงใจเด้อ
เขาลุกคนเดียวเองนะ อยากอยาก อยากกินกินแล้วไปเสียบต่อมาอยาก ก็เป็นนอนเสียบต่อ
แหละโอ้แหละแพ้
แม่ มันก็จะไป
ผมบอกคนเรื่องอย่างคนเรื่องกินผัก
ใช่ปะ
แต่แบบ
เขาของจังเลย
เรื่องกินผักพี่น้อง อย่าไม่สิบนดอย
เอิ้นพี่น้องมากินน้ำแม่
ฮัลโหลพี่น้อง แล้วกินน้ำกันแสบหลาย แสบผัก
แซ่บคุณลำ
เราคอยกระยันบริยิน เราดังคนข้างๆปัดว่า งูก็ไม่ได้ตื่นเด้อปัดว่า
เราอยู่รถ
โอ้ยโอ้ยไม่ได้ ไม่พอ
กินแบบบ้านๆเด้อค่ะ มาเด้อมาเด้อ
พูดเก่งอ่ะ พูดเก่งมันบ่เห็นมา
นี่สิเจ้าอย่าตดเด้อ
บ่ทันโตคันโตก็สิบอกดอกโอ้ยเนาะถามจะทำว่าโตอยู่บ่ คันได้โตโตก็สิบอกดอก
ต้องพยายามหัวเราะ
เป็นสิขี้เดียดจะเว้าหลายเรื่องโตตึก <laughs> กินไปเรื่อยๆก็จะปาก
ไม่ไม่ใหญ่นี่
เด้อกินน้ำกัน
ล้ำๆเลยค่ะเจ้า มาเด้อมากินน้ำกันเด้อ
พูดดัง
โอ้ยแสบหลายเนาะแสบหลายนะเป็นยังสิเนาะ
อืม ขออนุญาตดู
ๆมันตัวเยอะมาก
อืม
แซ่บปะ
ข่อยบ่ค่อยกินหลายหรอก ย่านอ้วน บ่กินหลายกินน้อยเดียวมัน
ให้ตักสอนพูนๆเลยแม่นบ่
คู่มือข่อยกินหลายกว่านี้เด้
แม่นอยู่บ่
เออมื้อนี้กินน้อยสุดแล้วเนี่ย
คนแก่แหละ
มื้อนี้บ่ค่อยกินปานใด
เออต้นหมอนอยู่ไหนเมื่อกี้ ทำให้ก็ดู
หนอนไหมค่ะ หนอนไหม
เห็นไหมคะ
ท่านผู้ชมบ่สิงงว่าไปกินอีหยังเนาะงอบแงบงอบแงบผู้เดียวว่าสิว่า มันคือหนอนไหม
เป็นวงเล็บ
ตายก็ทำลายไหล
มาเด้อพี่น้องมาเด้อ
ตายก็ทำลายไหล
กำลังลำเลยค่ะ
เด้อค่ะกำลังแซ่บ
เห็นเก็บลำไยใหญ่แล้ว
ทั้งลำทั้งแซ่บเลยค่ะ
มันเชื่อเขาไว้ซบตามุเจ้าค่อยอายเขาก้มต่ำไว้ก่อน ค่อยอาย เนาะอายไปเจ้าอันเจ้าบ่อายแต่ก็แนมหนาเพิ่นเจ้าอายแต่ก็ก้มต่ำคือข่อย
มากินส้มตำเด้อค่ะ มากินส้มตำกับยายลินจะเอิ้นเป็นยายลินก็ได้นะคะ ลำตำจ้ะ
แต่เขาเรียกว่า
ปิดขี้มูกอยู่แบบนี้
ใช้ถ่วงข่อยอายเขา นางกินดีๆเจ้าค่ะกินในท่านข่อย เขากินบ่ค่อยเก่งหรอกอะ
เจ้าอีหิดขี้มูกดูลายไหม
โอ้ยหัว น้ำหนาคนละคนกินข้าวบ่แซ่บ
เจ้าอีหิดขี้มูกดูลาย
แต่ยิ้มอย่างจะกระยืนไปไหวพอเดียวขนมเสร็จ มันจะกระปุ่น เต็มมือเลย เขาคอยบ่ค่อยกินหลายเด้อมื้อนี้ บ่กินหลาย
ขนาดไม่กินหลายนะกลัวอ้วนนะ
ย่านอ้วนบ่กินหลายค่ะ
อันนี้ คนย่านอ้วนนะ
กินบ่หลายปานใด กินบ่หลายบ่กินน้อยเดียว น้อยเดียว มื้อกินหลายกว่านี้
กลัวอ้วนแม่นก็
ประหยัดอ้วน
อันนี้เขาเอิ้นอย่างก็ตัวด้วงไหมก็ ตัวไหม
หนู
เขาบอกนึกถึงคลิปหมูกระทะ
อืม ล้ำลำเจ้า
แซ่บ
พี่น้องมา มากินด้วยกันเจ้า
มาเด้อกินน้ำกันพี่น้องแซ่บคัก แซ่บคักแซ่บคัก บ่ค่อยกินหลายปานใดเด้อมันปลากับบ่เน้น บ่เน้นปลาเด้อ ยุบเป็นบางเทื่อ
ขนาดบ่เด่นเด้อพี่น้องปลาสิหมดตัวแล้วเด้อพี่น้อง ย่านอ้วนว่าซั่นเด้ ปลาสิเบิดตัวแล้วบ่เด่นปลาว่าซั่น
เกลือลายอยู่ตัว แซ่บอยู่ไปไว้เด้อบ่ทันข่อยเด้อ
Mấy
ลืมไปว่า ดูดมือแหละ ไม่ดูดแล้วบางหันก็เฮ็ดจังซี่ บางหันเนี่ยเอาใจจังซี่บ่ได้ดูดนิ้วได้พี่น้องให้จ้ะ
เจ้าลึกโตเนาะ
เอาไม่อยู่คนมาไปทำไม เออ ไม่อยู่แล้ว มันใส่เหล้าก็ยอม ไม่หยุดนิ้วสักวัน
นี่สีบเน้นปลาเลยตามปลาหมดโตแล้วเด้อค่ะเนี่ย
ไม่เน้นปลา เน้นปลาเน้นผัก
จะมียีลิ้นเน้นผักนะคะ ยีลิ้นเน้นผัก เนื้อหมูนี่บ่ค่อยเน้นนะคะ
ไม่ได้เน้นปลาหรอก
ที่เน้นผักกับข้าวแต่ละมื้อเนี่ย
เน้นผัก
มีลิ้นจะกิน ผักกับปลาเน้นผักกับปลาเด้อค่ะ
ก็เจ้ากินซ่าเนาะ
ยายลิ้นยายลิ้น ไข่ท้ายว่าอายุเท่าไหร่แล้วคะ50หลัก50ขึ้นแล้วนะคะ
50บ่แม่นข่อยเด้อพี่น้องจะว่าข่อย50แล้วข่อยเครียดเด้อ ข่อยบันเทิง50คันสิเอิ้นเด็กกินก็ได้
มันถึง50ดอก
เดี๋ยววันหน้านะคะ ลินจะมีคลิปดีๆมาฝากเนาะลินทำครีมใจเองผลิตครีมใจเองนะคะครีมแบบธรรมชาติเนาะ เดี๋ยว โอกาสหน้า จะมีคลิปดีๆมาฝากความสวยความงามเนาะ
มันน่าจะไปกินนะ
อย่าหีดขี้มูกหลายเจ้าเด้อ
เออ กินน่ากินไปไทยได้ปลาเนี่ย
คลิปหน้าอาจจะมีไปถ่ายที่น้ำตกเนาะ
อย่าพูด อย่าเว้าเด้อผู้ใดก็ได้ก็สิมากินก็มาเด้ออย่าสุแพมมาเด้อ ใครสิมากินน้ำกับเขามา คันผู้ใดอายก็อย่าไปเข้ากองมันก็อายดอกว่าเจ้าของประสบตาเจ้าของก้มอย่าง ก้มต่ำไว้
คนไทยก็ยังหัวมา
ถ้าคนชายหัวมันก็ติดข้อคนกินเนาะ
กินแบบบ้านๆนะคะเนาะ
ก็อนุญาต ขอลาดยุลูกหาแนวแสบเลย
กินแบบ แม่นบอกกินแบบบ้านๆ
เออ
ไม่ได้เลิศหรู perfect อะไรอย่างเลยค่ะเนี่ย
ไปโจ้สิอิ่มมาเด้อ ไปกินคนเดียวเบิดบ่ บ่ ต้องสิอิ่มมาเลย
ขนาดทรงสิอิ่มแล้วนะ กระดกตูด กระดกดากเอี่ยมเอาเอี่ยมเอาเด้อพี่น้อง ยกก้นเอี่ยมเอาเอี่ยมเอาเนาะคนมาสิอิ่มแล้วนะ
แบบครับ จัดเป็นเด้อพี่น้องทุนนี่
มื้อนี้งบจะปาก
ตำมะฮุง ปลาตัวละตกตัวละ34 บาทค่ะ เป็น68 บาท ผักจักบาทอะนะ ปลาทูกะ
งบหน่อยก็กินหน่อยแล้ว
ไปเก็บเอาอยู่นะ ไม่ได้ซื้อดอกค่ะว่าได้ถือเลขถ้าถือเลขก็เขาจะกินหมูกระทะคันมื้อเจ้าเห็นข่อยกินหมูกระทะคือข่อยถือเลขเด้อพี่น้อง
แบบครับ
เปิ้นว่าทรงคือสิอิ่มแล้ว เปิ้นว่าตั้งเมินแล้วนะทรงคือสิอิ่มแล้ว
ย่านข่อยกินผู้เดียวเดี๋ยวจะคือเบาไอ้ข่อย
แซ่บบ่นี่สิ
อืม
นี่สิแซ่บบ่ เจ้าอย่างงี้
ถ้าข่อยจะกินอีกก็สิว่าข่อยอยู่เด้ ข่อยก็ต้องยังกินได้อยู่เด้
เจ้าอะ
มันอิ่มไปเด้อ
ได้แต่ หีบกี่หมูกดูหลาย อุ้ย มาได้ค่ะ มากินด้วยกัน ล้ำล้ำทั้งล้ำทั้งแซ่บ
ข่อยบ่ค่อยกินหลายปานใดมื้อนี้
คำใหญ่ๆ เดี๋ยวให้พี่น้องก่อน เอาคนเอาใส่ปากเลยติเนี่ย เอาจกเอาอีก อ้าว ลืม นึกว่าอยู่ผู้เดียว
แม่
เพราะจะบอกเขาตอนนี้เป็นอย่างคลิป
อิ่มแล้วเนี่ยนะ อิ่มมันยัง
เจ้า อย่างอ่ะ เออ กินหยังกินตัว อายเพิ่นสิกินหยังหลาย เดี๋ยวเพิ่นสิว่ากินได้ใส่เงาเนาะ
พอก็พอตัว
เออ
แล้วก็เอาคำนี้
คำนี้เด้อพี่น้อง คลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อ
คำนี้ก่อน สวัสดี
ค่ะ เดี๋ยว